ดราม่ายังไม่หมดแต่งานนี้ คือตอนนี้ออกกำลังกายหนักมากค่ะ ไม่ได้เศร้าอะไรนะคะ ตอนนี้มีความสุขดีค่ะ อย่าเรียกว่าหนี้เลยค่ะ เป็นเงินที่ติ๊กมีความตั้งใจถ้าปลดหนี้ได้เมื่อไหร่ ก็จะใช้คืนให้กับพี่หนุ่มทั้งหมดค่ะ ที่ออกเป็นกระแสตามข่าวไปตอนนั้นมีค่าแมสประมาณ เก้าแสน บาทแล้วก็ที่ไปกด เอ ที เอ็ม ขอไปดูก่อนว่ามันเท่าไรจำไม่ได้ หัวเราะ คือตอนนี้ติ๊กก็ได้แจ้งทางทนายพี่หนุ่มไปแล้วว่าถ้าติ๊กใช้หนี้นอกระบบได้หมดแล้ว ก็อยากจะใช้เงินคืนพี่หนุ่มด้วยคือเราเข้าไปในชีวิตเขาก็เหมือนเป็นตัวปัญหา ไม่ได้ตอบอะไรกลับมาค่ะ ไม่เคยคุยอะไรเป็นส่วนตัวอยู่แล้ว ตั้งแต่เลิกกันค่ะ มีแต่หนูที่ส่งเมสเสจไปค่ะพี่หนุ่มเขาก็บอกให้เราคุยกับทนายเลย ตอนนี้พี่ทำงานอยู่ค่ะเราก็เข้าใจค่ะ หนูนั่งคุกเข่าร้องไห้เดือนแรก ก็มาคิดดูว่าจะต้องทำยังไงถึงจะใช้หนี้ได้ด้วยตัวเอง และโอกาสที่คนจะให้เราคือมันน้อยมาก ไม่คุยกับใครเลยก็เลยมาทบทวนดึงความสามารถของตัวเองออกมา ขายรีวิวทำอะไรก็ได้ทำคิวบูหนูมีความสามารถด้านคิวบูก็เอาตัวเองมาเราอ้วนหลังคลอดก็เลยเริ่มออกกำลังกายอย่างหนักทำรีวิวสินค้าเป็นคิวหลังบ้านมีการขายสินค้าต่อให้กับลูกค้าด้วยขายได้ก็ได้เปอร์เซ็นต์แล้วก็เอาเงินไปต่อเงินพอคนเห็นผลงานแล้วคนก็อยากมาจ้างต่อ scope งานเริ่มใหญ่ขึ้นได้เงินเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะถ่ายชุดว่ายน้ำด้วยรีวิวชุดว่ายน้ำได้อีกก็ได้เงินเพิ่มแล้วเอาเงินทั้งหมดที่ได้ไปใช้หนี้ทั้งหมดเก็บบันทึกไว้ทุกอันเลยค่ะเพราะคิดว่าเมื่อเราคิดดีทำดีแล้วเดี๋ยวเงินก็ต้องมาในที่สุดก็ได้มาจนเราใช้หนี้ได้หมดภายในเวลาสองเดือนกว่าๆไม่ได้สร้างภาพเลยค่ะคืออย่างนี้ค่ะไม่เจอลูกคือการทรมานมากเลยนะคะสำหรับคนเป็นแม่ค่ะคือติ๊กไม่อยากไปเจอลูกในที่ที่นั้นแล้วค่ะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เอื้ออำนวยให้กับลูกเลยค่ะจริงๆต้องขอขอบคุณมูลนิธิก่อนเพราะหนูเป็นคนเรียกร้องอยากเจอลูกทางมูลนิธิก็เป็นหน่วยงานกลางทำให้หนูได้ไปเจอลูกค่ะเป็นสถานสงเคราะห์แม่และเด็กค่ะแต่คิดว่าที่นั่นไม่เหมาะที่จะเจอลูกหนูก็เลยได้แจ้งหยุดที่จะเจอลูกที่นั่นค่ะที่จริงสำหรับคนเป็นแม่ก็อยากไปเจอลูกที่อื่นอยากพาลูกไปเดินเล่นทำกิจกรรมร่วมกันในที่อื่นแล้วเราก็รู้ตัวแล้วว่านี่เราเหลือเท่าไหร่เราก็เลยแจ้งหยุดเจอลูกที่นั่นเพื่อที่ว่าจะได้ไปเจอกันที่อื่นแค่นั้นเองค่ะคิดว่ายังไม่ยอมค่ะคงต้องไปถามพี่หนุ่มอีกทีแต่ของอย่างนี้อาจต้องใช้เวลาเลยค่ะยังไงก็ต้องขอขอบคุณล่วงหน้าค่ะถ้าพี่หนุ่มอนุญาตให้เราได้ไปเจอลูกในที่อื่นหลังจากเราได้เคลียร์ตัวเองได้แล้วเลิกแล้วค่ะสามารถเช็คได้เลยค่ะต่อไปนี้และต่อไปเรื่อยๆจะไม่มีทางกลับไปเล่นมันอีกค่ะก่อนหน้านี้ไม่ได้ติดค่ะคือไม่ได้แค่มาจากในมือถือค่ะคือบางคนให้งานเราแต่ก็ยังมาชักชวนให้เราไปที่ตรงนั้นอีกตอนนี้คำตอบเดียวคือไม่นะคะไม่กลับไปอีกเด็ดขาดแน่นอนค่ะถ้ามีงานที่อยู่ในวงจรแบบนั้นอีกต่อให้เงินเยอะแค่ไหนก็จะไม่กลับไปอีกแน่นอนค่ะหนูต้องกราบขอโทษพี่หนุ่มให้อโหสิหนูด้วยในสิ่งที่ทำผิดแล้วตอนนี้หนูก็อยากแก้ไขทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะคะหนูฝากแบบนี้แล้วกันค่ะขอบคุณที่ทำให้หนูรู้จักคำว่ากตัญญูจากข้าวและน้ำที่พี่เคยให้หนูยามที่หนูแย่คำสอนสิบสองข้อที่พี่หนุ่มเคยส่งมาให้ตอนจีบหนูหนูพยายามทำมันทุกข้อให้ได้ตามที่พี่หนุ่มให้แนวทางหนูมาหนูมองถึงแต่สิ่งที่ดีๆที่พี่หนุ่มเคยมีให้นะคะขอบคุณมากค่ะ